คุณกำลังรับฟัง 13 ราตรี ค่ำคืนที่เรื่องเล่าจะสะกดคุณไว้กับความเงียบ ค่ำคืนที่ลมหายใจของคุณอาจต้องสะดุดไปพร้อมกับเรื่องราวของเรา และคืนนี้
ผมหนึ่งจะไม่พาคุณไปไหนไกล แต่จะพาคุณกลับเข้าไปในห้องนอนของคุณเอง พื้นที่ที่ควรจะปลอดภัยที่สุด แต่สำหรับบางคนมันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของความหวาดผวาที่ไม่เคยลืม เรื่องราวในคืนนี้เป็นเรื่องจริงจากผู้ฟังทางบ้าน เป็นเรื่องของเพื่อนร่วมห้อง ที่ไม่มีใครเคยเห็นตัวตนของเธอเลย และแขกรับเชิญของเราในคืนนี้ คือคุณแพรว ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ที่จับพลัดพัดผลู ไปเจอกับเรื่องราวที่ไม่ธรรมดา ในห้องพักที่เธอเคยคิดว่าเป็นเหมือน safe zone มาตลอด 2 ปี สวัสดีครับคุณแพรว
สวัสดีค่ะคุณหนึ่ง และสวัสดีผู้ฟังทุกคนค่ะ เรื่องของแพลวที่กำลังจะเล่า อาจจะฟังดูไม่น่าเชื่อนะคะ แต่แพลวยืนยันว่ามันเกิดขึ้นจริงกับตัวแพลวทุกอย่างเลยค่ะ
ผมเชื่อว่าทุกคนพร้อมที่จะรับฟังแล้วครับ คุณแพรวครับ ช่วยเล่าให้เราฟังสักนิดได้ไหมครับว่า อะไรคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณต้องย้ายเข้าไปอยู่ในห้องนั้นคนเดียว
ค่ะ คือตอนนั้นแพลวเพิ่งเลิกกับแฟนที่คบกันมานานค่ะ สภาพจิตใจก็ค่อนข้างแย่ ต้องการที่ที่สงบสงบ อยากอยู่คนเดียวให้สบายใจ ก็เลยตัดสินใจย้ายออกมาหาหอพักใหม่ที่ใกล้ที่ทำงานค่ะ ห้องที่ได้ก็ดูดีทุกอย่างเลยนะคะ เป็นห้องมุมตกแต่งไว้เรียบร้อย เจ้าของเก่าเพิ่งย้ายออกไปไม่นาน แพลวก็รู้สึกว่าโชคดีจัง หารอบเดียวก็ได้ห้องดีๆเลย
ซึ่งในตอนแรกทุกอย่างก็ดูปกติดี
ใช่ค่ะ ปกติมากๆ จนกระทั่งประมาณเดือนที่2แพลวเริ่มรู้สึกว่าแพลวอาจจะไม่ได้อยู่คนเดียว
อะไรคือสัญญาณแรก ที่ทำให้คุณรู้สึกแบบนั้นอะ
มันเริ่มจากเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ค่ะคุณหนึ่ง เล็กจนแพลวคิดว่าตัวเองคิดไปเองด้วยซ้ำ อย่างเช่น มีอยู่วันหนึ่งแพลวเลื่อนเก้าอี้โต๊ะเครื่องแป้งออกมาเพื่อหาของที่ตกไปข้างใต้ พอหาเสร็จก็ลุกไปเข้าห้องน้ำ พอกลับออกมา เก้าอี้มันกลับไปชิดโต๊ะเหมือนเดิมเป๊ะเลยค่ะ ตอนแรกก็คิดว่า เอ๊ะหรือว่าเราเลื่อนกลับไปแล้วลืมเอง เพราะว่าช่วงนั้นก็ยังเศร้าๆ เบลอๆอยู่
เป็นเรื่องที่พอจะหาเหตุผลมาอธิบายได้
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งแพลวมีกระเป๋าสะพายที่ชอบแขวนไว้ที่ลูกบิดประตูห้องนอน ปกติจะแขวนไว้ที่ฝั่งนอกห้องตลอด แต่มีเช้าวันหนึ่งตื่นมา กระเป๋ามันย้ายมาแขวนไว้ที่ฝั่งในห้อง ตอนนั้นเริ่มใจไม่ดีแล้วค่ะ แต่ก็ยังพยายามบอกตัวเองว่า เราคงเหนื่อยคงเบลอจริงๆนั่นแหละ
แล้วอะไรที่ทำให้คุณเริ่มแน่ใจว่ามันไม่ใช่ความเบลอของคุณเองอะ
คือความฝันค่ะ คืนหนึ่งหลังจากเรื่องกระเป๋า แพลวฝัน ฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ที่ปลายเตียงค่ะ
พอบอกลักษณะของเธอได้ไหมครับ
เธอผมยาวมากค่ะ ยาวจนปิดหน้าไปหมดเลย มองไม่เห็นตา จมูก ปาก ใส่ชุดเหมือนชุดนอนเก่า สีขาวซีดค่ะ เธอยืนนิ่ง ๆ อยู่ตรงนั้น แล้วแพลวก็รู้สึกได้ว่า เธอกำลังมองมาที่แพลวแล้วเธอก็ยิ้มค่ะ
เธอยิ้มเหรอฮะ
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่รอยยิ้มที่น่ากลัวนะคะคุณหนึ่ง แต่มันเป็นรอยยิ้มเหมือนดีใจ เหมือนเธอดีใจมากๆ ที่ในที่สุดแพลวก็เห็นเธอสักที ในฝันแพลวไม่ได้กลัวเลยนะคะ แค่รู้สึกสับสน แต่พอตื่นขึ้นมานี่สิคะ ขนลุกไปทั้งตัวเลยค่ะ
แล้วมันก็ไม่ได้จบแค่ฝันนั้นฝันเดียว
ไม่เลยค่ะ หลังจากคืนนั้นเธอมาในฝันของแพลวทุกคืนเลยค่ะ แต่ไม่ได้มายืนนิ่ง ๆ แล้วนะคะ เขาเริ่มทำตัวเหมือนเป็นเพื่อนร่วมห้องของแพลวไปเลย บางคืนก็ฝันว่านั่งดูทีวีด้วยกันบนโซฟา บางคืนก็ฝันว่าเขานั่งอยู่ที่เก้าอี้ตัวเดิมตกเครื่องแป้ง มองแพลวจัดของเงียบๆ เหมือนเราอยู่ด้วยกันไปแล้วจริง ๆ ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในความฝัน แล้วในชีวิตจริงล่ะครับ มีอะไรที่มันชัดเจนกว่าของที่ขยับเองได้อะ
มีค่ะ ชัดจนน่ากลัวเลยค่ะ มีคืนหนึ่งแพลวสะดุ้งตื่นมากลางดึก น่าจะประมาณตี 2ตี 3ได้ ได้ยินเสียงคนแปรงฟันอยู่ในห้องน้ำค่ะ เสียงมันดังมากชัดมาก ทั้งที่แพลวแน่ใจว่าล็อกประตูห้องแล้ว และในห้องนี้มีแค่แพลวคนเดียว แพลวนอนตัวแข็งอยู่บนเตียงเลยค่ะ ไม่กล้าขยับเลย รอจนเสียงเงียบไป เช้ามาแพลวลงไปดู แปรงสีฟันของแพลวเปียกค่ะ ทั้งที่คืนนั้นก่อนนอนแพลวเช็ดจนแห้งแล้ว
แล้วก็ยังมีเรื่องหลอดไฟด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หลอดไฟในห้องน้ำมันจะเปิดเองค่ะคุณหนึ่ง บางทีแพลวปิดอยู่ดีๆ เดินออกมาแป๊บเดียว หันกลับไปไฟก็สว่างแล้ว เป็นแบบนี้บ่อยมาก จนแพลวเริ่มทนไม่ไหว เลยโทรชวนเพื่อนสนิทมานอนด้วย อยากให้มีคนอยู่เป็นเพื่อน แล้วก็อยากพิสูจน์ด้วยว่าเราไม่ได้บ้าไปเอง
แล้วเพื่อนของคุณเจออะไรไหมครับ
คืนนั้นก็ดูปกติดีนะคะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพลก็เริ่มโล่งใจ คิดว่าพอมีคนอื่นมาอยู่ด้วยกัน เขาคงไม่กล้าออกมา จนกระทั่งตอนเช้าค่ะ ตอนที่เพื่อนกำลังจะกลับ เขาหันมาถามแพลวด้วยสีหน้าจริงจังว่า แพลวเมื่อคืนตอนตี 2เธอคุยกับใครอะเห็นเสียงดังออกมาจากห้องน้ำ
แสดงว่าเพื่อนของคุณก็ได้ยิน ไม่ได้ยินแต่เสียงแปรงฟัน แต่ได้ยินเสียงคนคุยกันด้วย
ใช่ค่ะ แพลบอกเพื่อนไปว่าแพลนอนหลับอยู่ ไม่ได้คุยกับใครเลย เพื่อนหน้าซีดเผือดเลยค่ะ แล้วเขาก็รีบหลับไปเลย หลังจากวันนั้นเพื่อนก็ไม่เคยมานอนค้างที่ห้องแพลอีกเลยค่ะ
นั่นคือจุดแตกหัก หรือว่าคุณยังทนอยู่ต่อ
ตอนนั้นแพลวกลัวมากค่ะ แต่ก็ยังดื้ออยู่ค่ะ ส่วนหนึ่งเพราะเสียดายค่ามัดจำ ส่วนหนึ่งก็คือ แพลวพยายามหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองค่ะ ว่าเพื่อนอาจจะหูแว่ว หรือเราอาจจะละเมอจริง ๆ ก็ได้ แพลวพยายามใช้ชีวิตให้ปกติที่สุดค่ะ แต่บรรยากาศในห้องมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว
ไม่เหมือนเดิมมันยังไงครับ
มันอึดอัดค่ะคุณหนึ่ง แพลวรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองตลอดเวลา เวลาอาบน้ำก็จะรู้สึกเหมือนมีคนยืนรออยู่หน้าประตูห้องน้ำ เวลาทำงานเงียบๆ ก็จะรู้สึกเหมือนมีคนมายืนอยู่ข้างหลัง แพลวเริ่มเปิดไฟนอนทุกคืน เปิดทีวีทิ้งไว้ให้มีเสียงดัง ๆ ตลอดเวลา ไม่อยากให้ห้องมันเงียบ เพราะว่าความเงียบมันน่ากลัวที่สุดค่ะ
มันเหมือนคุณกำลังพยายามส่งเสียงดัง เพื่อกลบเสียงของเขา
ใช่เลยค่ะ แล้วมันก็มีจุดที่แพลวคิดว่า เราคงต้องอยู่ด้วยกันจริง ๆ แล้วละมั้ง แพลวก็เลยลองพูดลอยๆ ในห้องประมาณว่า ถ้าอยากอยู่ด้วยกันก็อยู่กันดีๆ นะ อย่าทำอะไรให้เรากลัวเลย แพลวคิดว่าถ้าเรายอมรับการมีอยู่ของเขา บางทีอะไรๆ มันอาจจะดีขึ้น
แล้วมันดีขึ้นบ้างไหมครับ
มันเงียบไปประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ แพลวดีใจมากคิดว่าได้ผลแล้ว จนกระทั่งเช้าวันนั้น วันที่เป็นฟางเส้นสุดท้ายของแพลว
เกิดอะไรขึ้นในเช้าวันนั้นฮะ
วันนั้นเป็นวันเสาร์ แพลวตื่นสายหน่อยค่ะ รู้สึกเพลียเพลียก็เลยลุกไปล้างหน้า แปรงฟันในห้องน้ำตามปกติ ไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะ แต่พอแปรงฟันเสร็จกำลังจะล้างหน้าก้มลงไปวักน้ำขึ้นมา พอเงยหน้าขึ้นมองกระจกเท่านั้นแหละค่ะ แพลวเห็นข้อความบนกระจกค่ะ มันเขียนด้วยลิปสติกสีแดงสด ซึ่งเป็นลิปสติกแท่งโปรดของแพลวที่วางอยู่หน้ากระจกนั่นแหละค่ะ
มันเขียนว่าอะไรครับ คุณแพรว
มันเขียนว่า เธอสัญญาแล้วว่าจะไม่ทิ้งกัน
คำพูดของคุณเองที่เคยพูดลอยๆในห้อง
ใช่ค่ะ วินาทีนั้นแพลวไม่คิดอะไรแล้วค่ะ ความเสียดายเงิน ความพยายามหาเหตุผล มันหายไปหมดเลย เหลือแต่ความกลัว กลัวจนตัวสั่นไปหมดเลย แพลวกรี๊ดออกมาแล้ววิ่งออกจากห้องน้ำทันที ไม่หยิบอะไรเลยค่ะ คว้าแค่กุญแจรถกับโทรศัพท์แล้ววิ่งลงมาจากหอเลย โทรหาพ่อกับแม่ร้องไห้บอกว่าไม่เอาแล้วจะไม่กลับเข้าไปในห้องนั้นคนเดียวอีกแล้ว
แล้วคุณก็ตัดสินใจย้ายออกทันที
ใช่ค่ะ วันนั้นพ่อกับแม่ก็รีบขับรถมาหาเลยค่ะ แล้วก็ช่วยกันเก็บของ ตอนเก็บของก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกตินะคะ เหมือนเขารู้ว่าแพลวจะไปแล้วจริง ๆ บรรยากาศมันนิ่ง นิ่งจนน่าใจหายเลย ไม่มีเสียง ไม่มีของขยับ เหมือนเป็นห้องว่างๆธรรมดาห้องนึง
มันอาจจะกำลังเสียใจ หรืออาจจะกำลังโกรธที่คุณกำลังจะปิดสัญญาอยู่หรือเปล่าฮะ
แพลก็คิดแบบนั้นค่ะ ตอนที่ขนของชิ้นสุดท้ายออกจากห้อง แพลลังเลอยู่หน้าประตูว่าจะปิดไฟดีไหม สุดท้ายก็ตัดสินใจเปิดทิ้งไว้ เหมือนเป็นเพื่อนเขา แล้วก็พูดเบาๆว่า เราไปนะ แล้วก็รีบปิดประตูล็อกแล้วก็เดินออกมาเลย ไม่กล้าหันกลับไปมองอีก
แต่สุดท้ายคุณก็หันกลับไปมองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตอนที่รถของพ่อขับออกมาจากซอยหอพัก แพลอดไม่ได้จริงๆค่ะ แพลหันกลับไปมองที่ห้องของตัวเองเป็นครั้งสุดท้าย ห้องแพลอยู่ชั้น 4 เป็นห้องที่อยู่ตรงมุม แล้วแพลก็เห็นค่ะ ที่หน้าต่างห้องนั้น มันมืดนะคะ เพราะเป็นตอนกลางวัน แต่แพลสาบานได้ว่าแพลเห็นเหมือนมีเงาคน เป็นเงาผู้หญิงผมยาว ยืนมองลงมาที่รถของแพลแล้วเงานั้นก็ค่อยๆหายเข้าไปในความมืดของห้องค่ะ
นี่คือเรื่องราวทั้งหมดจากคุณแพรว กับเพื่อนร่วมห้องที่ไม่มีใครเคยเห็นตัวตน แต่เธอก็ยังคงอยู่ในความทรงจำของคุณแพรวเสมอมา และบางทีเธออาจจะยังคงรอคอยใครสักคนอยู่ที่ห้องนั้น รอคอยคนที่จะเข้ามาอยู่ด้วย และหวังว่าคนคนนั้นจะไม่ทิ้งกันไปอีก ขอบคุณคุณแพรวมากนะครับ ที่มาแบ่งปันประสบการณ์ที่น่าขนลุกนี้กับเราในคืนนี้
ค่ะ ขอบคุณคุณหนึ่งเช่นกันค่ะ หวังว่าเรื่องของแพลวจะเป็นอุทาหรณ์ให้ใครหลาย ๆ คนนะคะ ว่าบางทีเวลาเราย้ายเข้าไปอยู่ในที่ใหม่ เราอาจจะไม่ใช่คนแรกที่อยู่ที่นั่นค่ะ
คุณล่ะครับ เคยมีเพื่อนร่วมห้องแบบนี้ไหม เคยไหมที่ของในห้องขยับเองโดยไม่มีสาเหตุ เคยได้ยินเสียงแปลกๆในตอนกลางคืน ทั้งที่อยู่คนเดียวหรือเปล่า หรือบางที ณ ตอนนี้ที่คุณกำลังฟังอยู่ คุณอาจจะกำลังอยู่กับใครบางคน โดยที่คุณไม่เคยรู้ตัวเลยก็ได้ พบกันใหม่ทุกคืนวันที่ 13 กับ 13 ราตรีที่นี่ที่เดิม และถ้าคุณมีประสบการณ์จริงที่อยากจะแบ่งปัน ส่งเรื่องราวของคุณมาได้ทางเพจของเรา เพื่อให้ใครบางคนที่อาจจะกำลังหวาดกลัวอยู่ลำพัง ได้รู้ว่า เขาไม่ได้เจอเรื่องแบบนี้แค่คนเดียว